สวัสดีครับคนดูที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็เป็นเวลาอันดีแล้วนะครับที่ OnePunchManTheStrongest นะครับได้อัปเดต patch ใหม่เข้ามานะครับ ก็เปิดฟังก์ชันนะครับ ก็เปิดฟังก์ชันนะครับจำนวนที่เซิร์ฟเวอร์เปิด ยี่สิบห้า วันนะครับ ก็จะรีหนึ่งครั้งนะ กติกาก็เวลเลเวลหกสิบ ขึ้นไปนะครับ เป็นบอสที่เข้ามาในกิลด์นะหน้าตาแปลกๆนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปเป็นหนูทดลองลองตีก่อนและอธิบายให้เพื่อนๆทราบกระจ่างแท้อย่างแน่นอนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมก็อ่านไปมันก็ก็งงๆนิดหน่อยอะนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับ แบบรวดเร็วทันใจนะครับ ไม่พูดมากเดี๋ยวปากเหม็นนะ <laughs> ก็ใครแบบดูคลิปนี้จบแล้วตีไม่เป็นเนี่ยเอาตีนมากระทืบหน้าผมได้เลยนะครับรับประกัน ความรู้อัดแน่นนะครับ มีความรู้ด้วยเหรอวะช่องกูได้ <laughs> เจ็บหายมาครับผมกำลังจะโหลดเสร็จแล้วรออดใจรอสักครู่เดียวนะครับอ๋อเร็วสิครับ เครื่องก็อืดอาดยืดยาดเต่าตุนเต่าต้อยเหลือเกิน เรียบร้อยครับ แน่นอนนะครับว่าอัปเดต patch นี้เข้ามามีอุปกรณ์ใหม่ที่โคตรโกงนะครับ ผมอ่านแล้วผมยังอึ้งนะฮะ คืออุปกรณ์ใหม่ที่เข้ามาเนี่ยคือโกงจัดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ใหม่กันก่อนที่จะเข้าไปดูต่อต้านบุกรุกแล้วกันเนาะ <laughs> เพื่อความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวก็มาส่องอุปกรณ์กันก่อนนะครับ นี่เข้ามาที่อุปกรณ์นะครับ ได้จากการ drop การอ่าลงไปตีต่อต้านนะครับ ที่มันอยู่ในกิลด์นะ ก็มาดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างเลยนะครับ <coughs> มันก็จะอยู่ด้านล่างเนี่ยนะที่มันชุดใหม่แบบนี่ครับผมชุดแฟตนะครับโอ้โห เพิ่มดูดเลือดให้กับตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม speed ให้กับตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็มือปืนนะครับ เมื่อติดคิเนี่ยจะเพิ่ม damage ทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ไม่พอนะ เพิ่ม damage ให้กับตนเองอีก แปดเปอร์เซ็นต์ อีกนะ โอ้โห ผมสุดจัดตั้งแต่ชุดนักมายากลแล้วอ่ะ ดูดิ กระตุ้นการต้านทานนะครับ ได้รับ damage อ่ะหัก damage ที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาฟื้นฟู เอช พี ตัวเองนะครับ ยังไม่พอนะ เพิ่ม damage ให้กับตนเองอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สรุปแล้วมึงเอาอึดหรือว่ามึงเอา damage กันแน่นะครับ <laughs> อันนี้คือโกเคสึแท้ๆเลยนะ โอ้โห อลังการอาจางทางแน่นอนนะครับ พูดอะไรของกูเนี่ย ก็มาดูกันต่อนะครับ ที่ต่อต้านบุกรุกกิวนะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ ก็สามารถตีได้ทุกวันนะ จนกว่าจะรี ยี่สิบแปด วันนะครับ ก็รีเสาร์อาทิตย์นะครับ มันก็จะมีกล่องเนี่ยเห็นไหม กลุ่มซับกิวนะครับ เปิด <coughs> ต่อสัปดาห์นะ เราเข้าไปเอาได้ประมาณสามรอบนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ มันก็ได้อุปกรณ์ไอ้พวกอ่าเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราตีชนะหรือหรือมันจะเปลี่ยนทุกวันนะครับ อะไรวะ แล้วก็สรุปที่ได้รับ น่าจะตีอันนี้ให้ครบ ยี่สิบ ครั้งก่อนหรือเปล่า ดีเลิศ <laughs> เย็ดเก้ เมื่อสะสม ยี่สิบ ครั้งก็จะได้อุปกรณ์ชุดเซตหนึ่งชิ้นดีเลิศไปเลยนะครับ ก็เป็นชุดสีส้มนั่นแหละนะ ก็ <laughs> ได้ข่าวว่าดีอยู่นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆแบบตีคิวเลยอะ เออ อือหือ damage มันต้องจัดจ้านย่านน้ำขนาดไหนวะเนี่ย มารุมกระทืบโกเคสึแบบ มั่วๆก่อนนะครับ มันจะมีให้แบบเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะอธิบายท้ายคลิปอีกทีหนึ่งอย่างละเอียดเลยนะครับ ว่ามันลงแล้วเนี่ย มันต้องทำยังไงถึงจะ damage ได้เยอะที่สุดนะครับ อันนี้ผมจะเป็นหนูทดลองนะ รอบแรกผมจะจัดทีมมั่วครับผม
Five minutes later.
<laughs> จัดทีมแบบมั่วๆเลยครับ ไม่มีหลักการละอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็คือเข้าไปตีแรกกลัวคลิปมันสั้นไงเออประเด็นนั่นแหละ นะครับ อันนี้นะครับเหมือนมีให้เล่นสองรอบนะครับ คือรอบแรกนะครับ ให้เล่นสองรอบ รอบนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คือมาถึง อ้าวไอ้เหี้ยมีให้ตีสองรอบเองเหรอ ก็ ลุมกระทืบไปครับสองรอบนะครับ โบบะโบบะ แล้วก็มัดโกเคสึเครื่องควานทลายหินเข้ามา โอ้โห damage คือเบาเบามากนะครับ เฮ้ย คือแบบอันนี้บอสเหรอวะ อย่างนี้เลยฮะ คือมันเบาจะจัดนะครับ รอบสองฮะ ก็ให้เล่นสองรอบเหมือนเดิมครับ ดูฮะ โอ้โห อะไรกันนี่ แล้วก็รู้สึกมัน <coughs> พีคสุดคือรอบที่สามนะครับ ให้เล่นแปดรอบครับผมเออหน้านี้เลยทีเดียวนะครับ ก็คือเป็นข้อผิดพลาดของผมไปนะครับ กลัวเออประเด็นคือกลัวคลิปมันสั้นนะครับ มา รอบนี้คือรอบจริงจังของผมนะครับ คือรอบผิดพลาดเป็นไงได้ที่หนึ่งอ่ะเฮ้ยรอด <laughs> มา รอบนี้ก็คือผม จะอ่านข้อมูลนะครับ คือผมแบบลงปุ๊บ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 เอ้า ชิบหายต้องเข้าไปอ่านข้อมูลก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะ คือตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะมีสนามต่อสู้รอบที่หนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ โกเคสึมันจะมี buff ต้านทานอยู่นะครับ เมื่อติดเผาไหม้หรือกัดกร่อนเนี่ย สามารถช่วยลดอัตราต้านทานได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือต้องจัดทีมเผาไหม้กับกัดกร่อนในรอบแรกนะครับผม ก็รอบที่สองนะครับ ก็จะเป็นการบดขยี้นะครับ เพื่อ ลดผลต้านทาน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายผลต้านทาน สอง สี่ หก แปด สิบ นี่อีกรอบหนึ่งนะครับ คือ เออ คือผมพลาดอ่ะ อันนี้คือผมอัดนะครับ แล้วก็มาใส่เสียงทีหลังนะ คือผมพลาดนะครับ คือบอกตามตรงเนี่ยคือพลาดนะครับ รอบสุดท้ายเนี่ยคือนะครับ เอาผลเอฟเฟกต์ตั้งแต่รอบแรกกับรอบที่สองมารวมกันนะครับ ก็คือถ้าติดเผาไหม้สิบรอบนะครับ ก็ลดไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ติดบทขยี้ก็ลดไปอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แน่นอนว่า บางอย่างเครียดนะครับ รอบสุดท้ายคือรอบตัดสิน damage นะครับ เอาตัว damage หลักไปไว้สุดท้ายสุดนะครับผม กระแทกไปครับ อันนี้เราต้องติดเผาไหม้ให้ได้นะครับ เผาไหม้หรือกัดกร่อนนะครับผม ตอนนี้ผมได้เล่นนะครับ เอาเผาไหม้มาก่อนนะครับ คือทุกตัวหกตัวเนี่ย ให้มีแต่สถานะกัดกร่อน เผาไหม้ทั้งหมดหกตัวเลยยิ่งดีเลยครับ <laughs> เวอร์แบบวะ ก็จะมีวัคซีนแมนราชาใต้ดินนะครับ แล้วก็คอมบุอินฟินิตี้นะครับ แล้วก็ อะไรกันก่อนดีวะคอมบู infinity เออ แล้วก็อะไรวะ ปลาหมึกนะครับ สี่ตัวแล้ว ก็ turn เดียวตีเข้าไปสี่รอบ ปับปับปับ ก็ถ้ามันติดก็ได้แปดรอบนะครับ ก็ลดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนนี้นะ อันนี้ผมไม่ติดสักรอบเลยเห็นปะ มันไม่ลดเลยสักเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็คือรอบนี้เป็นหนูทดลองไหมฮะ <laughs> หนูทดลองแบบหนูตัวใหญ่ด้วยครับผม อ๋อ เฮ้ย อันนี้ครับคือบทขยี้นะครับ แนะนำให้เอาบทขยี้มาหมดเลยนะครับ ทั้งเตียนี่ฮะ บทขยี้ไปหนึ่งครั้งแล้วครับ ลดไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ระเบิดเข้าไปครับ เปี้ยงเขาให้ <coughs> ผมเอาบทขยี้มาแค่ตัวเดียวไง รอบเนี้ย รอบต่อไปผม damage หลักแน่นอน หนักๆแน่นอนครับผม <laughs> กูพลาดนะครับ เอาจริงพลาดนะครับ แล้วก็มาอยากจะอธิบายให้เพื่อนๆนะครับ ว่ามันตียังไงนะครับผม เออ เออ พลาดนั่นแหละ เออ ประเด็นน่ะนะ ก็บทขยี้ไปเนี่ยฮะ ติดสองรอบแล้วครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ระเบิดคิวปิดไป ปรึ้ง ปรึ้ง ปึ้ง ปึ้ง ไม่ค่อยจะทำอะไรครับ damage ตัดสินคือรอบสุดท้ายนะครับ คือมันจะเอา buff ทั้งสองอัน ตั้งแต่เผาไหม้กัดก่อนมารวมกันนะครับ บทขยี้ก็จะมี โซนิกนะครับ ตีธรรมดาติดนะครับ คิงนะครับ แล้วก็มีไอตัว ตัวอะไรว่าที่มันติดบทขยี้ rank N นะครับ ที่มันถือกระถาที่มันพ่นนมฮะ อันนั้นก็ได้นะครับ โอ้โห มาแบบมาหมดเลย เอาบทขยี้มาหมดเลยครับ ตรงนี้นะฮะ เพื่อลด damage ได้เยอะที่สุดนะครับ เนี่ย buff มันก็มา มาส่งผลถึงตรงนี้นะครับ เนี่ย ได้แค่สองรอบเท่านั้น <laughs> โคตรกากเลย <coughs> คือไม่ยังกากนะครับ เออ ปรับก็เป็นหนูทดลองไปแล้วกันนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ พอมีประโยชน์ไหม <laughs> พอมีประโยชน์ไหม แต่ผมก็ตีได้ค่อนข้างเยอะนะ จัด auto ไปเลย แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวผมคลิก auto ออกนะ ตึ๊บ แล้วให้มันตีประมาณเนี้ย แล้วก็กด <coughs> กดข้ามไปเลยครับ แบบรวดเร็ว ข้ามไปแล้วครับ ตอนนี้ฮะ <laughs> เสร็จนะครับผม ก็ damage เยอะกว่ารอบที่แล้วแบบมหาศาลมากๆนะครับ ก็คือมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นนิดนึงไง เออ นะครับ ตอนนี้ก็เนาะ อยู่อันดับสองเหมือนเดิมนะครับ รองเจอกันพรุ่งนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ เออ พรุ่งนี้เอาใหม่ จะเอาให้ถึงแน่นอนนะครับ เจ็ดสิบ เอ็ม โอ้โห จะถึงไปเนี่ย ก็ยังไงก็คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby.